อีกแล้วจึงจะพูดกันออกมา และให้ท่องกันไว้ในใจว่าพลาดหนึ่งคนพาไปกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราต้องการจะสื่อสารอธิบายความกับพี่น้องในหลากหลายเรื่องราวอย่างที่ผมบอกว่า ประเด็นเรื่องการปฏิรูปประเทศไทยนั้นที่ทุกคนสามารถพูดได้เพราะเหมือนเป็นมหาสมุทร ความคิดไม่ตรงกันพวกผมก็ไม่ตรงกันแต่ความไม่ตรงกันก็ไม่ได้มีความแตกแยกอะไรกันแต่อธิบายความกันว่าถ้าเราพูดในมุมนี้สอดคล้องกับสถานการณ์นั้นเราก็จะได้อธิบายรายการโทรทัศน์นี้สามารถสื่อสารกับพี่น้องประชาชนกันได้ เพราะฉะนั้นอย่าได้ไปเที่ยวสงสัยว่าทำไมเรื่องนั้นพูดได้พูดได้ ทำไมเรื่องนี้พูดไม่ได้ก็บอกชัดเจนว่ามันเหลือ180องศาเป็น MOU ร่วมทุกสถานีที่สามารถจัดรายการโทรทัศน์ได้โลกแห่งความเป็นจริงก็เป็นอย่างนี้นะครับดัดจริตไปมากกว่านี้ก็ไม่ได้แต่ว่าอธิบายความกันว่า นะครับเราต้องมีความเข้าใจกันอย่างสูงสุดในสถานการณ์อันนี้ สถานการณ์เนี่ยนะครับที่ หลายๆเรื่องหลายๆราวนะครับที่กำลัง ประเดประดังกันมา หลายคนเนี่ยนะครับ ได้ติดตามข่าวเรื่องกรณี ที่เรื่องศาลอาญานะครับที่ได้วินิจฉัยในคดี 99 ศพ นะครับว่าเป็นอำนาจ นะครับของปปช.ในการสั่งฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นคำวินิจฉัยที่มีความเห็นแย้งของอธิบดีศาลอาญา อธิบดีศาลอาญาระบุชัดเจนนะครับในการทำความเห็นแย้ง ว่าเป็นอำนาจของศาลอาญาเพราะนะครับ DSI ยื่นในอัยการอัยการไม่ได้ฟ้องนะครับตามมาตรา 157 แต่ไปฟ้องตามมาตรา 188 และมาตราอื่นๆนะครับในฐานฆ่าคนตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ทุกคนนะครับญาติหรือพี่น้องประชาชนได้ติดตามกัน ทุกคนต่างคิดเหมือนกันว่าเรื่องนี้ไม่มีวันจะไปถึงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยความรู้สึกของประชาชนนะครับโดยความเชื่อทั่วไป นะครับสายแทบไม่แต่ผมอธิบายความกันว่าให้ตั้งหลักตั้งสติ และใจเย็นที่สุดนะครับฝ่ายที่มีหน้าที่รับผิดชอบทางกฎหมายไม่ว่าจะเป็นทนายความและสำนักงานอัยการสูงสุดเขาต้องทำหน้าที่ในการยื่นอุทธรณ์ เพราะกรณีนี้มันจะเป็นปัญหานะครับสำหรับในอนาคต เช่นต่อไปนี้เนี่ยนะครับเกิดคดีวิสามัญแล้วก็ต้องถูกปรากฏว่าต้องมีการฟ้องร้องกัน แล้วก็ปรากฏว่าก็ได้หยิบยกกรณีนี้มาเป็นเปรียบเทียบและสุดท้ายก็ส่งไปปปช.เวลานี้ทุกคดีอยู่ในศาลอาญา รวมกระทั่งเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นมากมายให้พี่น้องสบายใจว่านี่เป็นกระบวนการปกติ ในกระบวนการศาลก็มีความเห็นที่แตกต่างอธิบดี นะครับศาลอาญาก็มีความเห็นแย้งนะครับผู้พิพากษาบัลลังก์คณะก็มีความเห็นในทิศทางหนึ่ง นะครับนี่ก็เป็นกระบวนการนะครับเมื่อโจทก์ไม่พึงพอใจก็ยื่นอุทธรณ์ไปนะครับไม่พอใจอุทธรณ์ก็ยื่นฎีกา เพื่อได้อธิบายความว่าไอ้กระบวนการต่างๆนั้นมันยังมีทิศทางที่เดินต่อไป นะครับต้องขอบคุณทีมทนายความนะครับและทีมอัยการทั้งหลายเนี่ยนะครับเราจะได้ พูดได้ง่ายว่าให้พี่น้องได้คลายความกังวลนะครับเพราะเขาก็ได้ทำหน้าที่กันอยู่นะครับก็อธิบายเรื่องนี้พอเป็นที่เข้าใจและให้รู้ว่านะครับคนที่เขามีหน้าที่รับผิดชอบนั้นเขาไม่ได้หยุดในการทำหน้าที่นะครับไม่ใช่ว่าเรื่องนี้จบแล้วยังไม่จบครับยังมีเหลืออีก 2-3 ขั้นตอนและก็ยังมีเวลาที่จะนะครับที่จะได้เห็นปรากฏการณ์ในเรื่องต่างๆกันอยู่ ต่อมาครับ เวลานี้ปรากฏการณ์ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในหน้าข่าวอะไรต่างๆนะครับในเรื่องกรณีว่าในวันนี้อัยการนะครับจะชี้ในคดี จำนำข้าวกันอย่างไร คือเมื่อปปช.ส่งสำนวนนะครับปปช.เองเนี่ยนะครับต้องส่งสำนวนให้อัยการสูงสุด ถ้าอัยการเนี่ยนะครับเห็นว่าไม่มีมูลต้องตั้งคณะกรรมการร่วมหรือเห็นว่าหลักฐานไม่พอต้องตั้งคณะกรรมการร่วมระหว่างปปช.กับอัยการหรือว่าถ้ามีมูลก็ส่งฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหลักข้อกฎหมายเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพูดได้ง่ายว่าช่วงนี้ก็ประโคมผมข่าวเปิดตัวหนังสือบ้างอะไรบ้างว่ากันไปนะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าเอากันเป็นว่า วันนี้เนี่ยนะครับที่เราจะพูดเรื่องการปฏิรูปนะครับในเรื่ององค์กรอิสระ เพราะว่าต้องจั่วหัวเรื่องนี้แล้วจึงจะเดินพูดอะไรต่างๆนะ คือคนที่อยู่ในสภาเนี่ยนะครับก็จะรู้ทันทีว่า เวลาที่อภิปรายในสภาเนี่ยต้องเอาหลักก่อน นะครับเอามาตราก่อนนะครับกลางมาเป็นตัวตั้งแล้วจึงจะแสดงความคิดเห็นมิฉะนั้นจะถูกประท้วงถูกทักท้วงถูกเตือนถูกให้หยุดพูดนะครับเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกัน เราก็ต้องมานั่งว่าเหมือนกันว่า องค์กรอิสระต่างๆนะครับวันนี้จะพูดในส่วนของปปช.เนี่ย ไม่มีใครปฏิเสธ ว่าประเทศนี้ นะครับจะต้องมีปปช.แต่สิ่งที่ทุกคนต้องการปปช.คือปปช.ที่มีความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมกันและก็ปฏิบัตินะครับต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน และก็มีมาตรฐานเดียว นี่คือสิ่งที่ทุกคนมีความปรารถนาให้เกิดว่าถ้ามีการปฏิรูปยกเครื่องอย่างปปช.ได้ นะครับปปช.ต้องมี นะครับแต่จะต้องมีมาตรฐาน รวมกระทั่งเช่นว่า ผมได้ติดตามนะครับในขณะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คือทุกองค์กรเนี่ยครับที่เป็นนักการเมืองนะครับนักการเมืองนี่แสดงบัญชีทรัพย์สินและต้องเปิดด้วย นะครับแต่ปปช.เนี่ยนะครับคือองค์กรอิสระก็ยื่นกับปปช.นะ คนก็ถามว่าปปช.ยื่นบัญชีทรัพย์สินกับใคร นะครับตอบว่า ยื่นกับประธานวุฒิสภา เป็นตำแหน่งเดียวนะครับประธานวุฒิสภาในขณะที่บ้านรัฐธรรมนูญปี50นะครับไม่ใช่ขณะนี้นะฮะ ยื่นบัญชีทรัพย์สิน นะครับกับปปช.ทุกองค์กรเนี่ยนะครับยื่นกับปปช.หมด ตัวปปช.ยื่นกับประธานวุฒิ และประธานวุฒิเนี่ยนะครับ มีหน้าที่เก็บเอกสารดังกล่าวไว้ ไม่มีการนำมาเผยแพร่นะครับว่าแต่ละคนได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินกันอย่างไร ในขณะคนที่ถูกปปช.ตรวจสอบถ้าเป็นซีกนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นครม.สมาชิกสภา จะต้องเปิดนะครับสื่อสารมวลชนสามารถตรวจค้นได้อะไรได้สารพัด คือถ้าเราจะสังคายนากันจริงๆกันแล้วนั้น ทำไมนะครับฝ่ายที่ตรวจสอบทำไมคุณต้องปกปิด คือหมายความว่า ถ้าฝ่ายตรวจสอบเนี่ยนะครับ ปกปิดแต่ว่าคนที่ถูกตัวเองตรวจสอบนั้นต้องเปิดเผยนะ ก็เอากันอย่างนี้สิครับปปช.ก็เปิดเผยบัญชี ไอ้คนที่ถูกตรวจสอบทั้งหลายก็เปิดเผยบัญชีแปลความกันว่าต่างฝ่ายก็ตรวจสอบกันได้ ไม่ใช่ว่าฝ่ายที่ไปตรวจสอบคนอื่นปกปิดตัวเอง นะครับแจ้งบัญชีเหมือนกันแต่อยู่ในซองอยู่ประธานวุฒิ ประธานวุฒิก็นำมาเผยแพร่ไม่ได้นำความลับมาเผยแพร่ก็ติดคุก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้นี่จึงเป็นกระบวนที่มีปัญหา และมาตรฐานทางคดีอะไรต่างๆนั้น เช่นกรณีที่พูดในเวลานี้ในคดีทุจริตจำนำข้าวเนี่ย ทั้งที่เรื่องนะครับทุจริตเรื่องการประกันราคาข้าวการระบายข้าวเนี่ยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ปรากฏว่าคดีถูกชะงักไป และเวลานี้นะครับที่พยายามออกหนังสือกันมานั้นก็เพื่อกดดันในวันนี้ว่าจะต้องยื่นฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลเลยเพียงแต่เราบอกว่า ไม่มีใครปฏิเสธเรื่องการตรวจสอบ แต่หลักที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการตรวจสอบนั้นมีความเท่าเทียมกันหรือเปล่า ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่เราพูดเรื่องสองมาตรฐาน ที่มันเป็นเรื่องใหญ่พูดและประชาชนมีความเข้าใจ และผมก็เชื่อว่านะครับหนทางต่อไปนี้เนี่ยนะครับที่แต่ละฝ่ายจะได้แสดงความเห็นกันนั้น คือเราไม่ได้ขัดข้องในเรื่องของการตรวจสอบแต่แปลความกันว่า กระบวนการต่างๆนั้น นะครับเราจะทำหน้าที่กันอย่างตรงไปตรงมาหรือเปล่าไม่มีเขาไม่มีเรากันจริงหรือเปล่า ถ้าเราสามารถวางกติกาที่มาอำนาจหน้าที่ตรงไปตรงมา ประชาชนเขาก็มีความสุข คนไทยทุกคนปรารถนาเช่นนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเขาขัดขวางเรื่องการตรวจสอบแต่ว่าตรวจสอบมันไม่เท่ากันเรื่องเกิดก่อน2 ปี ปรากฏว่าเรื่องเกิดหลังไปถึงก่อนไอ้เรื่องเกิดก่อนไม่รู้ไปถึงเมื่อไหร่บางคดีในประเทศเสียหาย 650,000 ล้านบวกดอกเบี้ยไปกว่า 2 จุดล้านล้าน ก็ปรากฏว่าปล่อยจนกระทั่งคดีขาดอายุความ คือทั้งหมดนั้นมันอยู่ท่ามกลางความเคลือบแคลงสงสัย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องความแตกแยกแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องอนาคตที่สำคัญ เมื่อเราต้องการจะพูดเรื่องการปฏิรูปประเทศไทย เราก็ต้องมีการยกเครื่องนี้เช่นเดียวกัน นะครับทั้งที่จริงเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างคดี99ศพ ถ้ามันเป็นองค์กรที่มีสภาพปกติส่งมาปปช.ขึ้นสู่ศาลเดียว ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือคดีนะครับปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ย ทุกคนมีความสุขว่าอย่างนี้รวดเร็วถ้าองค์กรนี้นะครับมีความเชื่อมั่นแต่ทุกคนถึงบางอ้อเลยว่าคดีไม่ถึงศาลฎีกา เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่มันเป็นความสำคัญที่สุดก็คือว่าการลดความรู้สึกของประชาชน นะครับเหมือนกับการปิดโทรทัศน์ทุกฝ่ายอันนี้ เห็นไหมครับ ไอ้ฝ่ายที่ถูกปิดเหมือนรู้สึกสิ้นเสรีภาพ แต่ว่าพอมองเอาฝ่ายนู้นก็ถูกปิดเอาแฟร์กันดี เวลาที่เปิดเนี่ยนะครับมาถามสิเราก็บอกว่าถ้าเปิดก็เปิดพร้อมทุกช่อง เอาทุกฝ่ายเอาแฟร์กันเสมอกันนะครับยุติธรรมกันดีนะครับแต่ละฝ่ายก็ต้องปรับตัวต้องจูนตัวกันตามสภาพนี่นะตามข้อเท็จจริงนะครับในโลกแห่งความเป็นจริงที่สามารถสื่อสารกันได้ ในกรณีเช่นนี้เหมือนกันพรุ่งนี้ก็ต้องรอฟังกัน แต่โทษวันนี้ต้องรอฟังกันพรุ่งนี้ก็จะมีเรื่อง นะครับแจกใบแดงใบเหลือง ของการเลือกตั้งผู้ว่าศาลฎีกาแผนกเลือกตั้งนะครับก็นัดอ่านคำตัดสินในวันพรุ่งนี้เนื่องจากว่าเป็นการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่น คนที่พิจารณาโทษนี้เป็นศาลอุทธรณ์ ผมเรียนกับท่านทั้งหลายนะครับว่า หลากหลายเรื่องราวเนี่ยนะครับ ที่มันประเดประดัง เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า เรื่องที่เรากำลังจะคิดอ่านเป็นเรื่องอนาคตแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามปัจจุบันต่างๆนั้น มันก็เป็นเรื่องภาระเป็นเรื่องหน้าที่ที่แต่ละฝ่ายจะต้องคิดกัน หน้าที่ของการแก้ไขปัญหา เป็นเรื่องของคนที่ต้องรับผิดชอบ หน้าที่ของการแสดงความคิดเห็นการสะท้อนกันนั้นต่างฝ่ายจะต้องช่วยกันนะครับเช่นกรณีเรื่องผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นในครั้งนี้ครั้งแรกเกิดขึ้นมาทุกยุคทุกสมัย นี่ก็ต้องให้การแฟร์กันนะครับหนักบ้างน้อยบ้าง แล้วแต่เหตุการณ์ในปีนั้นๆมาปีนี้เนี่ยนะครับลำไยนี่พูดได้ไงว่าตายสนิท พืชผลทางการเกษตรเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้อื่นๆนี่นะครับอาการพูดได้ไงว่าสาหัสสากันเดิมประเทศเราเนี่ยนะครับ ขายลำไยกับต่างประเทศได้ประเทศเดียวเป็นหลักคือประเทศจีน คนจีนมีความเชื่อว่าลำไยนั้นเมื่อแกะผลออกมาสีขาวนั้น นะครับแล้วก็มีเม็ดดำข้างในนั้นเหมือนตามังกร คนจีนก็มีความเชื่อก็ไปกินลำไย แต่ว่าลำไยมันผลิตเวลานี้ไม่ใช่เฉพาะภาคเหนือ ไม่เฉพาะเชียงรายเชียงใหม่ลำพูน นะครับแต่ว่าเวลานี้ศรีสะเกษก็ปลูกได้ สะเดาก็ปลูกได้ภาคอีสานปลูกได้มากมายสะเดาจังหวัดสงขลายังปลูกลำไยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมันล้นตลาดนะครับ ขณะที่พัน AA เนี่ยนะครับ10 กว่าบาทแต่ว่าพอ A เดียว B เนี่ย ลงมาเนี่ยครับราคาเนี่ยพูดได้ไงว่า ไปเก็บก็ยังไม่คุ้ม อาการมันอยู่ในสภาพกันอย่างนั้นและทุกยุคทุกสมัยก็มีปัญหาไม่ใช่ว่าเพิ่งมีปัญหาแต่ว่าวิธีการแก้เนี่ยนะครับว่า เมื่อมีการพูดว่าเราจะต้องปฏิรูปกันเอาแล้วเราจะแก้ไขปัญหากันยังไงที่มันยั่งยืนว่าปีหน้าไม่ต้องประสบปัญหาอย่างนี้กันอีก เราสามารถที่จะพูดคุยกันสิ่งเหล่านี้กันหรือเปล่าแต่ว่าเฉพาะหน้าเอาเฉพาะหน้านี้เราจะว่ากันยังไงเพราะความทุกข์มันเกิดแล้วในขณะนี้ นะครับเช่นเดียวกับพืชผลเกษตรอย่างอื่น เวลานี้ที่หนักอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องยาง นะครับยางพาราสมัยก่อนเนี่ยนะครับ3ประเทศปลูกเป็น 65% ของโลก อินโดนีเซียเนี่ยนะครับปลูกพื้นที่มากที่สุดแต่ผลผลิตน้อยกว่าไทย นะครับไทยจึงบอกว่าผลิตยางได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกอินโดนีเซียที่2มาเลเซียที่3และทั้ง3ประเทศนี้เนี่ยนะครับเป็นเสียงส่วนใหญ่ในโลกคือ 65% ที่เหลือในอเมริกาใต้บ้างอะไรบ้าง รอบบ้านเรายังไม่ปลูก ในประเทศไทย ปลูกได้เฉพาะ14จังหวัดภาคใต้เท่านั้น เป็นมติคณะรัฐมนตรีเลยว่ายางพาราห้ามปลูกเกินกว่าจังหวัดชุมพร เห็นไหมครับ ในขณะนั้นราคากับสถานการณ์วันนั้นก็10 กว่าบาทเหมือนกันนะ แต่ว่าปริมาณเนี่ยนะครับมันก็มีจำกัด มิตรประเทศเราเนี่ยนะครับอย่างลาวเขมรพม่าเวียดนาม แม้กระทั่งประเทศจีนซึ่งเป็นคนที่ซื้อรายใหญ่เหมือนกัน ก็ยังมาปลูกเวลานี้เนี่ยนะครับใครลองข้ามไปทางซีกต่างๆปลูกกันหมดแล้วปลูกยางกันหมด นะครับแล้วยางปลูกได้ทุกภูมิภาคนะครับยางในภาคอีสานบึงกาฬเนี่ยนะครับใครไปบึงกาฬก็นึกถึงเป็นบรรยากาศเหมือนภาคใต้หนองคายอย่างนี้นะครับอุดรธานีอย่างนี้นะครับภาคเหนือตั้งแต่พะเยาเชียงรายพิษณุโลกหลากหลายที่ปลูกยางเต็มพื้นที่นะครับมากมายนะครับถ้าใครได้ติดตามกันเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นปริมาณนะครับก็มากขึ้นมา สมัยก่อนเนี่ยนะครับ ราคายางเราได้พูดได้ง่ายว่า ขึ้นกับประเทศที่ ไม่มียางสักต้นเดียว คือราคากลางสิงคโปร์กำหนด สิงคโปร์ไม่มีต้นยางสักต้นไอ้ว่ามาตรการแทรกแซงสินค้าทางการเกษตรเนี่ยอธิบายความก็ได้ว่า เวลาแทรกแซงพ่อค้าก็ถอย แทรกแซงราคาสูงนะครับรัฐก็มีเงินไปซื้อจนหมดนะครับก็เอายางไปไว้ในโกดัง นะครับพ่อค้าก็ถอย พอรัฐเงินหมดพ่อค้าก็ไปกดราคาเหมือนเดิม